เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายไตรกฤษ วังคะฮาต ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยกระผมปฏิบัติหน้าที่เป็นครูพิเศษ ประจำวิชาศิลปะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งนักเรียนนั้นมีความแตกต่างกันหลากหลาย ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และบุคลิกภาพ ในการพัฒนานักเรียนเหล่านี้ กิจกรรมทางศิลปะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการจัดการศึกษา เพราะการใช้กิจกรรมทางศิลปะที่เหมาะสม ช่วยในการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพให้ดีขึ้น เพื่อลดปัญหาทางอารมณ์ พฤติกรรม และสร้างศักยภาพในด้านต่างๆ โดยมีการใช้สื่อ วัสดุ อุปกรณ์ และรูปแบบการสอนที่หลากหลาย เช่น จังหวะ ดนตรี และการระบายสี เพื่อเป็นทางเลือกที่จะระบายความรู้สึกนึกคิด จนสามารถเข้าใจและจัดการกับความรู้สึก จนสามารถสื่อสารกับผู้คนรอบข้างได้ จากการสังเกตจะเห็นว่านักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญานั้น จะมีความยากลำบากนะครับในการประสานโลกภายในตัวเขาและโลกภายนอก ซึ่งในการที่จะนำประสบการณ์สีมาสู่นักเรียนนั้น จึงมีความจำเป็นที่ต้องใช้กิจกรรมระบายสีน้ำที่มีการสร้างลำดับขั้นตอนในการจัดกิจกรรมให้ชัดเจน ประกอบด้วยเรื่องราวการระบายสีที่เหมาะสมของแต่ละบุคคล มีขั้นตอนและความชัดเจนของสิ่งที่จะทำ ดังเช่น กิจกรรมระบายสีน้ำใต้ท้องทะเล ซึ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีความเหมาะสมกับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ซึ่งบ่อยครั้งขณะที่นักเรียนวาดภาพด้วยสีน้ำเขาจะอยากที่จะวาดสิ่งที่เขาพบเห็นนะครับรอบๆตัวเขาไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ บ้านเรือน ถนนหนทาง รถยนต์ เครื่องบิน สัตว์ คน พระอาทิตย์นะครับ ดวงจันทร์นะครับ ดวงดาว หรือแม้กระทั่งท้องทะเลนะนักเรียนจะไม่รู้สึกลำบาก ถ้าจะสรรสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาอีกครั้งด้วยปลายพู่กันนะครับ จนปรากฏ บนกระดาษได้สมดังจินตนาการ โดยไม่รู้สึกตีกรอบจำกัดตัวเองนะไว้เพียงรูปร่างหรือรูปทรงนะครับที่ตายตัวนะฮะหรือสีจริงของสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งการวาดภาพแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับนักเรียนที่ไม่ชอบวาดภาพด้วยสีดินสอนะครับสีเมจิกหรือสีชอล์ก การวาดภาพด้วยพู่กันและสีน้ำนะครับจะช่วยให้นักเรียนเหล่านี้ได้แสดงตัวตนของเขาออกมาในเชิงศิลปะ การจัดบรรยากาศในห้องเรียนก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพื่อช่วยส่งเสริมให้กระบวนการจัดการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและช่วยสร้างความสนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาตลอดจนช่วยสร้างเสริมความมีวินัยให้แก่ผู้เรียนนะครับในส่วนของห้องศิลปะนั้นมีการระบายสีห้องแบบลาซัวนะครับคือการสร้างความรู้สึกให้สีนะครับเสมือนเคลื่อนไหวนะครับ เช่นผนังนั้นสามารถหายใจได้นะครับในส่วนของห้องศิลปะเราเลือกเป็นสีรุ้งนะครับซึ่งส่งผลกับอารมณ์ความรู้สึกในเชิงผ่อนคลายให้แก่นักเรียนและผู้พบเห็นและในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนั้นนะครับกระผมเริ่มด้วยการตระเตรียมอุปกรณ์นะทุกอย่างเลยนะครับไว้ที่โต๊ะของนักเรียนนะฮะเพื่อให้การดำเนินการจัดกิจกรรมการสอนนั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับโดยกระผมนั้นได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ดังนี้นะครับสีน้ำนะครับซึ่งสีน้ำก็ผสมอยู่ในรูปแบบการถูกทำละลายด้วยน้ำนะครับไม่บีบจากหลอดนะครับมาใช้โดยตรงนะครับเพื่อความสะดวกสบายสำหรับนักเรียนนะฮะผสมอยู่ในขวดแก้วเล็ก3สีนะครับแบ่งเป็นสีแดงนะครับสีน้ำเงินและสีเหลืองนะครับ2ฟองน้ำนะครับฟองน้ำก็จะตัดเป็น พอดีมือสำหรับเด็กนะฮะสำหรับใช้ทำกระดาษเปียกนะฮะแล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับสำหรับซับกระดาษให้หมาดนะครับแล้วก็พู่กันเบอร์20นะฮะในที่นี้ผมใช้พู่กันเบอร์ เป็นพู่กันแบนนะครับแล้วก็กระดาษ100 ปอนด์นะก็ขนาดก็ระบุชัดเจนนะครับขนาด275นะครับคูณ375มิลลิเมตรนะครับแล้วก็กระดานอะคริลิกนะครับรองวาดนะครับขนาด30คูณ40เซนติเมตรนะครับแก้วน้ำใสนะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นล้างพู่กันให้สะอาดทุกครั้งที่จะระบายครั้งต่อไปนะฮะแล้วก็ผ้ากันเปื้อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือโต๊ะที่นักเรียนนั่งถนัดนะครับ หลังจากที่เราเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนั้นนะฮะจากนั้นเราก็มาเริ่มระบายสีกับนักเรียนเลยนะฮะซึ่งการระบายสีอย่างมีชีวิตชีวาในรูปแบบนี้นั้นนะฮะมีจุดมุ่งหมายให้นักเรียนนะครับได้มีทิศทางในการเล่นด้วยนะครับเรียนด้วยเล่นด้วยนะครับนอกจากความเป็นอิสรภาพในบริบทที่ศิลปะได้มอบคุณค่านี้อยู่แล้วนะครับการที่ครูนะครับช่วยวางแผนการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับจะมีคุณประโยชน์กับนักเรียนนะครับอย่างมากนะครับทางด้านอารมณ์นะครับความรู้สึกและพลังสร้างสรรค์ในตัวเขานะครับซึ่งมีขั้นตอนต่างๆดังนี้เลยนะฮะ อันดับแรกเลยนะฮะกระผมก็จะจัดเตรียมกระดาษ100 ปอนด์ วางบนแผ่นอะคริลิกเลยนะฮะวางไว้บนโต๊ะพร้อมกับอุปกรณ์ที่กระผมกล่าวมาข้างต้นนี่ครับไว้ที่ด้านหน้าของนักเรียนหรือในตำแหน่งที่นักเรียนถนัดซ้ายขวานะครับและท่านต่อมานะครับกระผมก็จะชวนนักเรียนนะฮะทำกระดาษเปียกนะฮะโดยใช้ฟองน้ำเนี่ยนะฮะ ชุบน้ำสัมผัสกับกระดาษเบาๆนะครับจากซ้ายไปขวานะครับบอกนักเรียนอยู่เป็นประจำนะครับจากซ้ายไปขวา ให้ทั่วบริเวณกระดาษนะฮะจากนั้นก็พลิกกระดาษนะครับ วางพลิกกระดาษอีกด้านหนึ่งนะครับวางบนกระดาษ วางบนแผ่นอะคริลิกนะฮะแล้วใช้ฟองน้ำสัมผัสเบาๆบนกระดาษอีกครั้งนะฮะ จากขวาไปซ้ายนะให้เปียกทั่วกระดาษนะครับสังเกตดูว่ากระดาษนั้นไม่มีฟองอากาศนะฮะจากนั้นก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับซับทับกระดาษให้หมาดๆนะฮะซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญามากนะฮะ ฉะนั้นแล้วกระผมนะก็จะคอยชี้แนะนะครับคอยกระตุ้นเตือนนักเรียนอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้น ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนไปพร้อมๆกันทั้งห้องนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับครูก็ชวนนักเรียนนะครับ ระบายสีน้ำเนี่ยไปพร้อมๆกับครูเลยนะครับ เป็นการอันดับแรกเลยนะครับก็เป็นการระบายสีน้ำเงินนะครับก็ระบาย เป็นเส้นโค้งนะครับจาก ด้านซ้ายไปด้านขวานะครับลากไปเรื่อยโดยไม่ยกพู่กันนะฮะอันนี้ก็ คุณครูก็จะพยายามบอกนักเรียนให้ทำแบบนี้นะครับพาจากข้างบนลงสู่ด้านล่างให้ทั่วบริเวณกระดาษนะครับ ก็จะ ชี้ชัดให้เรียนว่าให้เห็นเป็นเส้นโค้งที่ทับซ้อนกันนะฮะจนเกิดเป็นช่องว่างที่มีขนาดต่างกันเล็กบ้างใหญ่บ้างสลับกันไปนะฮะและขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นการระบายสีแดงนะครับระบายสีแดงก็ครูเปิ้ลก็จะ บอกให้นักเรียนว่าระบายจากด้านล่างนะให้เปรียบเสมือนเป็นก้อนหินนะครับเป็นก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่หรือเป็นทรายนะครับหลังจากนั้นก็ระบายสีเหลืองนะครับสีเหลืองนี่ก็ ระบายเป็นแนวปะการังนะครับโดยใช้ ปลายพู่กันนะครับให้มีการเคลื่อนไหวก็จะบอกเด็กอยู่เป็นประจำนะครับนะฮะให้มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับแล้วก็ขั้นถัดมาก็สีเหลืองนะครับก็ใช้ปลายพู่กันเช่นกันนะครับก็ แต่งแต้มลงบนช่องว่างนะครับของสีน้ำเงินนะฮะที่ระบายในช่วงแรกให้นักเรียนนั้นเปรียบเสมือนว่าเป็นสัตว์ทะเลน้อยใหญ่นะครับหลายๆชนิดนะครับแหวกว่ายในท้องทะเลนะครับแล้วก็จนเกิดเป็นภาพใต้ท้องทะเลที่สวยงามตามจินตนาการนะครับ เมื่อครูเริ่มต้นนะครับให้นักเรียนวาดภาพในลักษณะที่ได้อธิบายมานะครับจะเป็นประโยชน์ช่วยส่งเสริมการวาดภาพและช่วยให้นักเรียนเข้าถึงความสัมพันธ์กับสีได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนักเรียนจะเริ่มพูดคุยกับสีและเล่นกับสีเสมือนว่าเล่นกับเพื่อนนะฮะสำหรับนักเรียนแล้วนะครับการได้ระบายสีสำคัญกว่ารูปภาพที่ได้รูปภาพนั้นเป็นเพียงผลที่ต้องเกิดขึ้นตามมานะครับกระบวนการจัดกิจกรรมระบายสีนี้จะช่วยเชื่อมโยงนะครับไปสู่พัฒนาการทางร่างกายสมองและสติปัญญาด้วยกิจกรรมที่สัมผัสโดยตรงกับนักเรียนนะครับที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ ด้วยตนเองนะครับจนนักเรียนสามารถร่วมกิจกรรมกับเพื่อนอย่างมีความสุขมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองในการทำกิจกรรมนะครับและชื่นชมผลงานของตนเองและผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมนะครับนักเรียนได้พัฒนาองค์ความรู้ ได้รับประสบการณ์มีทักษะในการทำงานนะครับสามารถพึ่งพาตนเองได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติและอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังการนำเสนอในครั้งนี้ ขอบคุณครับ